เรียนรู้เชิงรุกกับ สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ยกระดับทักษะดิจิทัล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีทั่วไทย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกร เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรม สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน พร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกระดับทักษะดิจิทัล Digital Literacy ให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและเข้าถึงบริการภาครัฐได้สะดวกยิ่งขึ้น
แต่ก่อนนั้นเราคือกศ
กิจกรรมสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน
น วันนี้เรียกขานเราต่อว่าสกรแห่งกระทรวงศึกษา
มุ่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีอย่างเท่าทันโดยเฉพาะการใช้แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันและสวัสดิการของรัฐเช่น
ที่สร้างโอกาสการเรียนรู้เพื่อปวงประชา
เป๋าตังถุงเงิน
เพิ่มวุฒิทางการศึกษามุ่งพัฒนา
หมอพร้อมและแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการทางการเงิน
สร้างหา รายได้
การสาธารณสุขและข้อมูลภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กรมส่งเสริมการเรียนรู้จะเคียงคู่ชาติไทยของเรา
การดำเนินงานในพื้นที่นางสิริพรศรีธนายุสบดีครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอค่ายบางระจันมอบหมายให้นางกิตติพรบุตรน้ำเพชรครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลคอทรายดำเนินงานกิจกรรม
ไทยแลนด์ซีโร่ดรอปเอา วัยรุ่นหนุ่มสาว เรียนได้ทุกวัย ส่งเสริมอาชีพสังคมเข้มแข็งให้คนยุคใหม่ หลักปรัชญาพ่อหลวงไทย
สกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชันโดยการให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ
เราจำใส่ใจ ชาวส ก ร
โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบ คน ณ พื้นที่ตำบลคอทราย
สก
อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
รส่งเสริมการเรียนรู
เตรียมเอกสารสื่อข้อมูลในการลงพื้นที่ตำบลคอทรายอำเภอค่ายบางระจัน
้ ทุกวันหัวใจเราสู้เพื่อให้โลกรู้
จังหวัดสิงห์บุรี
เราไม่เคยท้อ
ลงพื้นที่จริงเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจพื้นที่ตำบลคอทราย
ไม่แบ่งเชื้อสายไม่หวั่นปัญหา ทำไมรีรอรวมพลังชาวสกร
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะสกรระดับตำบลคอทรายนะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะ
จับมือกันไว้ ก้าวไปข้างหน้า
สกรระดับตำบลคอทรายนะคะ อาสาพาใช้แอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูแอมนะคะ
ปลายทางแห่งฝัน
จะได้มาแนะนำร้านค้าครัวคอทรายนะคะในการโหลดแอปพลิเคชันถุงเงินค่ะ
เรานั้นจะคอยอุ้ม
เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ
สกรจะพร้อมเคียงคู่จะคอยอุ้มชู
เออ
ให้วิชา ตกหล่นที่ไหนหากในระบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสกรระดับตำบลคอทรายนะคะก็มาแนะนำครัวคอทรายนะคะในการโหลดแอปพลิเคชัน
ที่ถูก ทาง สกรจะช่วยนำพา สู่การศึกษา
ในกรณีร้านค้านะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันถุงเงินคุณป้าโหลดิคุณพี่โหลดไว้หรือยังโหลดแล้วขอโชว์โชว์ดิคุณโชว์แอปพลิเคชัน
ตลอดชีว ต
ไปแล้วเนาะนี่ อ่านี่ โอเคค่ะ โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเริ่มลงทะเบียนนะคะ ซึ่งโหลดมาแล้วเนาะโหลดมาแล้วปุ๊บนะคะ ไปที่แอปเป๋าตัง เด้งออก ถ้าเด้งออกแบบนี้เรา
สกรส่งเสริมการเรียนรู้
อ้าวได้แล้วนี่
ทุกวันหัวใจเราสู้เพื่อให้โลกรู้เราไม่
เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ใส่ ไปนะคะ รหัสหนึ่งตัว
เคยท้อ
L
ไม่แบ่งเชื้อสายไม่หวั่นปัญหา
พรุ่งนี้หกโมงเช้านะคะ ก็เริ่มโดยที่
ทำไมรีรอ รวมพลังชาวสกร
ไปที่แอปเป๋าตังค์ที่เข้าล็อกอินแบบนี้นะคะ
จับมือกันไว้
แล้วก็ไปที่คำว่า
ก้าวไปข้างหน้
หน้าหลักค่ะลองกดเลยค่ะหน้าหลัก หน้าหลัก ใช่ค่ะ
ปลายทางแห่งฝัน
อ่านะคะ จากนั้นนะคะ ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสพรุ่งนี้เช้ากดตรงนี้เลยนะคะหกโมง
เรานั้นจะคอยอุ้มชู สกรจะพร้อมเคียงคู่จะคอยเป็นครูที่ให้วิชา
ใช่ปุ๊บเขาก็จะให้ลงทะเบียนแต่วันนี้คือเขายังไม่เปิดนะคะพรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้ากรณีลูกค้ามากินของกินข้าวที่ร้านให้ใช้แอป
ตกหล่นที่ไหนหากในระบบที่หลุดออกมาสกรจะช่วยนำพาสู่การศึกษาตลอดชีวิต
ขอขอบคุณสกรค่ายบางระจัน ที่มาสอนการใช้แอปพลิเคชั่นเป๋าตังครับ